ไม่สะดวกมาก็ไม่เป็นไร แค่ส่งมาก็ได้ครับ นี่ FC นะครับ ไม่สะดวกมาที่บ้านนะครับ ก็ส่งเป็นพัสดุมา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ FC ส่งมาครับแพ็คให้อย่างดีเลย เนี่ยลูกค้าก็จะเขียนมานะครับ รายละเอียดจะเรียบร้อยมากนะครับ มีทั้งหมด สามสิบสาม องค์
ฝนตก
นะครับ แล้วก็ฝนตกครับ
<laughs> ไปยกโต๊ะ <laughs>
ขออนุญาตเข้าบ้านครับ อุทวดทั้งหมดเลยนะครับ สามสิบสาม องค์ มาฮะ เริ่มจากถุงแรกกันเลย ถุงแรกจะเป็นเหรียญไข่ปลาห้าองค์ โอ้โห องค์ที่หนึ่งครับ เป็นไข่ปลารุ่นสองครับ ไม่แท้ครับ ไม่แท้องค์ที่สองครับ องค์ที่สามครับ โอ้